วันนี้ก็คุณเก๋จะมาทำตัวยกกระชับนะคะ ตอนนี้มีกังวลตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ตรงร่องน้ำหมากแล้วก็ตรงแก้มห้อยๆเนี่ยค่ะเพราะว่าอายุสี่สิบสี่แล้วเนาะมันก็แบบห้อยแหละ
อ่า อืม
ก็เลยเนี่ยค่ะอยากให้มันกระชับแล้วก็เวลาถ่ายรูปมันจะชอบมีเหนียง
อ่า
กรอบหน้าไม่ชัดใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวตัวโปรแกรม Linear firm นะคะ ก็จะทำให้แก้มตรงเนี้ยยกกระชับขึ้นนะคะ โดยที่จริงๆแล้วในเครื่องนี้มันจะมีหัวหลายความลึก ซึ่งมันจะลงหลายระดับชั้น ตั้งแต่ชั้น สแมัช ที่ไว้ยกหน้า อ่า แล้วก็ไว้ชั้นที่สามารถช่วยลดไขมันส่วนเกิน สลายแก้ม ไขมันแก้มกับไขมันเหนียงได้นะคะ แล้วก็งานชั้นผิวที่ทำให้ผิวกระชับขึ้นด้วยนะคะ
อืม
ก็จะใช้เวลาเห็นผลจริงๆประมาณหนึ่งเดือน แต่ว่าวันนี้จะเห็นผลทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สองอาทิตย์จริงๆจะเริ่มละ เริ่มเริ่มมีการกระชับขึ้น แต่จะชัดขึ้นที่หนึ่งเดือนนะคะ